ห้องน้
ไปสิไปเข้าเฮือนผู้ต่ำที่ดอกมันย่างขามทางหน่อย
เอากินอีกแล้ว
เอาอยู่ใกล้ๆบ้านเราสิ
เดียวนึง เออใกล้ๆบ้านแล้ว
เราสักหาอยู่ไหม
เบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้บอสเพิ่น
ฮะ
เมนูเปิดพิสดารครับ
โบ กินยำบักม่วงบ้านน้องอุ้งยิง
เปิดพิสดาร ไอ้ผงชูรสใส่หลายป่ะครับนี่
จะ
สามซ้อนจ้ะ
สามซ้อนอ๋อโอ้เสียบเสียบครับสามซ้อนโอเค
พ่อประมาณฮะ
เอาพวกไว้ใส่สี่ซ้อน
โอ้ มันใส่สามซ้อนนี่ครับผงชูรสพี่น้อง
ก็เลยใส่สาม
เจ้ามันจะเสียบบ่พี่น้องบ่คอมเมนต์มาให้ผมเนี่ย
โยนน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลจ้ะน้ำตาล
นิดเดียว กินเค็มอยู่ด้วยน้ำเปล่านี่
แต่รถเราอยู่ไม่ได้อาบน้ำ
ยังวะ
เป๋าก็ไม่ได้เอามา
เห็นบ่ น้ำตาล
เอาแม่อาบไปอาบตัวสิค่ะ
ใส่นอนค่ะ
จักโลไม่หน่อยจัง
ครับวันนี้บอสไปกินนี่ครับ
โอ้ยใกล้ๆหนึ่ง เป็นบ่อน้ำตาล
เพิ่นจะ กิน
เว้ย
โอ้ยหมดหมดค่ะ
เฮ็ดก็บ่ได้
ยำบักม่วงครับ
กับน้องลี่ยานี่ก็แซ่บเด่น อีมีเดี๋ยวเตรียมไม่เก็บ
เบิ่งครับพี่น้อง
นอนไป
เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นใส่ผงชูรสหลายไปเอาหนึ่งโอ้ยใส่หน่อยๆนึงดอก
บ่สิไปพร้อมบ่
ฮะ
บ่สิไปก่อนบ่เลยสิไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันบุหลา
เอารู้
เอกยังไปถามอันนั้นอยู่
เออ
ถามคนเสียงให้
เบ้อเป็นแต่เสียบเป็นหยังมันอ่อนๆ
เรามีถุงพลาสติกพร้อมพี่น้องเราย่านไอ้ขี้มือเราออกมา
มันยังเข้ากัน โอเค นี่
อืม
มันบอกว่ามันกินน้อยๆเลยอยาก
เป็นไงถือใจ
ขวดครับ
มันเสืออยากเสือ
วะ
ให้ยักดาวครับ
มันดมกิน
ห้าดาว
ห้าดาว
เดี๋ยวแม่นถือแล้ว
ถามว่าโจให้ มี FC โทรไปทางเสียกับแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบองค์อิงไซเลน MV เลยแล้วสกินว่าปุ๋ยลงรุ้นน่ะสกินได้บ่ว่าซั่น มันก็แฮงอีดีตัวเนาะ
บ่เพิ่นโลโก้ของเขาดิ
แม่นบ่
แมนนี่ต้องขออนุญาตเขา
สกินใส่ซื่อๆเพิ่นบ่ได้ใส่อื่นเลยเฮ็ดคือนั่น
ต้องมาจากบริษัทเขา
แมนส่วนสาวน้อยมันบ่ได้ว่าดิจังเขาอนุญาตได้
เออ
ผิด
เออ
เรื่องของเขา
ลิขสิทธิ์ด้วยนี่
เออ
เรื่องสิเขาบ่ได้แต่บ่ได้ขออนุญาตเขา ได้บ่ได้จนมีปัญหามันยาก
เออเออ
เข้าใจอยู่เขามุมมองอีกมุมมองหนึง
อืม
ขวดครับ เป็นเสียบครับขนาดไอ้คนไทยตอนนี้ก็ละน้ำลายเริ่มแตกครับพี่น้องว่าจังไหนครับมัน
เมนูแล้ว
โอเคตามนั้นแหละมันต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน
ดูการลิ
แมน
เออเออ
เอามาเอามาพี่
อ่าอ่า
บวกนารถ
นี่ครับเพื่อน ยำบักม่วงศรีสะเกษครับผม
กลายเป็นแฟชั่นไปเลยเสียปุ๋ย เสียแถมปุ๋ย
พนนสั่งมาแล้วบ่เสือ
ฝนครับ
เสียเลยครับ
เสือสั่งมาแล้วบ่
แซ่บ
ฝน
เสียอีหยัง
เสือ FC นะเสือ
แนวมัก
FC นะ เสืออุ้งอิง
หมุนแรงได้ยิน
บ่ทันได้สั่ง
ไอ้ เจ้าภาพไปห้องน้ำนะครับผม
ตัวละเท่าไหร่ 40 กว่าบาท
แม่น แบบที่เราใส่เสียขาวๆนั่งยุ่งเสียติใส่องอิงนี่ที่ไหนมันบอก
เฉลยครับรถปริศนาครับสองคันนี้ครับคันนี้เขาก็สิคุ้นๆอยู่นะครับแต่ว่าคันนั้นครับเป็นของบอสนะครับผม เพิ่นมาเบิ่งเฮือนลูกสาวครับผม มาดูบ้านลูกสาวแกครับ เราว่าอยู่
เป็นเตียงอัด
ผู้สร้างบ้านนี่ก็สร้างครับเจ้าเฮือนก็แบะเพิ่นเอาครับ
สองคนบ่
สร้างก็แบะมาพ้อกันครับ
เมียนอันนี้ของผมเฮ็ดเป็นแบบนี้ ไปกินได้
บรรยากาศครับ
โอ้ ยูทูบ เสียนนท์เสียบอสโจลำเพลิน Official
ทั้งเสี่ยนนท์แล้วก็บอสโจเพิ่นมาครับ
เกียร์ พัดตู่
เบิ่งลีลาการกินทั้งหลายพี่น้อง ผู้ใดเห็นว่าแซ่บครับอยากกินพิมพ์เข้ามาให้ผมครับว่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแต่ว่าเราเฮ็ดสิแซ่บบ่พี่น้องว่า เบิ่งลีลาเรากินเด้อพี่น้องเอ้ย
สีดำคือสีหยังสีขาว
พุ่นครับ เป็นตาแซ่บของเราอยู่เด้อล่ะ
โอ้ย
อากาศร้อนแซ่บ
ครับพุ่น
แล้วมักหลายเด้อากาศร้อนนี่เรากินจังซี่ล่ะ
ครับ
มื้อแลงลำเพื่อนกันมากครับที่มาลองเพลงกับพี่อุ๋งอิงมา
เออเมื่อคืนนี่อันสอดโทรหาบอส สอดโทรหาแม่หน่อยบ่ได้รับสายเพิ่น
เออนี่แหละทำนี่แหละเลี้ยงเสียงนี่แหละ
บ่นั่นล่ะ คืนเท่านั้น
บรรยากาศแลงๆครับอยู่นี่ครับ
คืนเขาอยู่ใกล้ทะเล
บ้านหนองคูครับ ตำบลจาน
บ่ดักก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องนี่ศรีสะเกษกันเองครับบ่ต้องเกรงใจกันครับ นี่คือสำเนียง
คือบ่ตื่นแน่เนาะ
คนอยู่นี่ครับผม
ไปทาง
สังเกต คุณพ่อน้องอุ๋งอิ๋งกันได้ครับเพิ่นสิสำเนียงกินๆไปๆคือกันครับผมก็บ่ออก
อันใจฟ้าครับ
ผมออกนิดน้อยหนึ่งยังบ่กินบ่ไปหลายปานใดครับ
ชอบ
เพราะเขาก็ไม่ได้
นี่ขนาดน้อยๆนะครับนี่
แก
นะครับตรงนั้นก็จะเป็น
เกียกินนะ
ไม่หน่อยเฮ็ดพี่เกียร์เนี่ย
ห้องตุ๊กตาเพิ่นครับ
ซื้อเกียร์กินขนมไหม
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามชมครับมื้อนี้จะมาลุ้นเบิ่งว่าบอสโจเลาสิเข้าห้องน้ำจักเทื่อนะครับพี่น้อง พิมพ์มาเลยครับจะว่าจักเทื่อครับ หรือเลาสิรอดก็บ่รู้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
เอ้า